สวัสดีจ้า วันนี้แนนก็มาชวนเพื่อนๆไปหัวจุ่มครัวกันที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมค่ะ และเมนูวันนี้ก็เป็นเมนูผัดกะหล่ำปีสไตล์จีนนะคะ แนนไปดูคลิปคลิปหนึ่งมา แล้วลองทำอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมกระเทียมแล้วก็ขิงด้วยนะคะ วันนี้เราก็หั่นกระเทียมเป็นแว่นและขิงเป็นแว่นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมู3ชั้นนะคะ เราจะใช้เป็นหมู3ชั้น 1ชิ้นเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ วันนี้แนนใส่พริกแห้งทั้งหมด 5 เม็ดค่ะ โดยการบิแบ่งครึ่งประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบความเผ็ดร้อนก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ เรามาปรุงซอสกันก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ แนนจะใส่น้ำตาลไปประมาณ 1ช้อนแกงเลยนะคะ เกลือค่ะ พริกไทย ตัวนี้เป็นซอสหอยนางรม แล้วก็อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ซอสเปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูหมัก ใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วนะคะ แล้วก็นำกะหล่ำปีที่ฉีกเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการผัดกะหล่ำปีกับน้ำมัน โดยการที่ไม่ต้องปรุงรสใดๆทั้งสิ้นค่ะ เมื่อสักครู่นี้แนนใส่น้ำมันไปแค่นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่หมูที่หั่นไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวให้ตัวมันหมูเนี่ยออกมาก่อนนะคะ ผัดขิงกับกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ให้หอมเนาะ ผัดสักครู่ค่ะ คล้ายๆกับการเจียวเนาะประมาณนี้ ผัดสักครู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ ซอสที่ปรุงรสไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนอย่าลืมกดติดตามนะคะ และเพื่อนๆมีเมนูอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำปีนะคะ สไตล์จีนนะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวแนนลองชิมนิดนึงนะคะ กะหล่ำปีนี้น่าจะยังกรอบอยู่ มันก็หอมไปอีกแบบนะ อร่อย แล้วก็ที่ใส่น้ำส้มเปรี้ยวไปนะคะน้ำส้มสายชูไปเนี่ย เขาก็ไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ กินคู่กับขิงอร่อยมาก